วันนี้เวลา 17:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดธาตุทองเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพร้อยตรีวันรบวรดิลกอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2566 สิริอายุ 87 ปี ร้อยตรีวันรบวรดิลกเกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2478 เป็นบุตรของอมาตย์โทพระทวีปธุรประสาทหรือวรวรดิลกอดีตเจ้าเมืองกระบี่และชลบุรีกับนางจำรัดวรดิลก หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดบวรนิเวศและโรงเรียนศิลปศึกษาได้เข้าศึกษาระดับอนุปริญญาสาขาจิตรกรรมและประติมากรรมที่มหาวิทยาลัยศิลปากรระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระดับปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดจนได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนเป็นรุ่นที่ 1โดยตลอดชีวิตการทำงานร้อยตรีวันรบวรดิลกได้สร้างผลงานที่ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นสำคัญเช่นด้านการบริหารเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดที่สามารถนำบริษัทให้กลับมามีกำไรจากการขายบัตรโดยสารตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มบริหารในปี 2528 และสร้างกำไรต่อเนื่องทุกปีจนวาระสุดท้ายที่ได้ดำรงตำแหน่งในปี 2535 ด้านการช่วยเหลือสังคมได้ดำรงตำแหน่งเช่นนายกสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทยกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยและกรรมการสาขาขนส่งคณะกรรมการบริหารหอการค้าไทย ส่วนด้านศิลปวัฒนธรรมเป็นช่างศิลป์ช่วยงานศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีสร้างประติมากรรมต้นแบบพระศรีศากยทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ซึ่งต่อมาได้สร้างขนาดจริงประดิษฐานณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและเป็นที่ปรึกษาด้านประติมากรรมในโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ยังได้รับโอกาสให้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบรมวงศานุวงศ์และงานราชสำนักด้านอื่นๆเรื่อยมา จากผลงานอันเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับเกียรติบัตรและโล่เกียรติคุณที่สำคัญเช่นนักบริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2528 ถึง 2529 รางวัลกิตติคุณสัมพันธ์สังเงินสาขาบริการประชาชนประจำปี 2530 และรางวัลนักบริหารชั้นนำประจำปี 2533 เป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัวภายหลังจากการเกษียณอายุก่อนกำหนดร้อยตรีวันรบวรดิลกได้สมรสกับนางสุรีรัตน์วรดิลกสกุลเดิมสุขแก้วมีบุตร1คน